สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาอยู่กับ Channel Funova อีกครั้งนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับ Union Arena กันอีกครั้งนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับ deck นี่เลยครับ มนุษย์ล่องหนเซบะนาสุกิครับ
แล้วก็ชินครับกับ
เยสุเกะ
เฮสุเกะ
อ่าอีกครั้งครับ อันนี้ตามเนื้อเรื่องเลยครับ นี่สู้กันในศูนย์วิจัยครับ คู่นี้เลย คู่ขี้
คู่แล้วกันครับ
ออกขี้อีกแล้ว เริ่มก่อน
ผมโดนโกงครับร้านนี้
โลเริ่มก่อนได้เปรียบเสมอครับ จริงป่าวะ จริงก็ไม่ใช่นะ
ไม่รู้สิ สำหรับบางเด็ก
แต่จริงแล้ว ยู เอ เนี่ยส่วนใหญ่คนจะเลือกเริ่มก่อนนะครับ แต่ว่าบาง deck มันก็อยากเริ่มหลังเหมือนกัน
ครับผมจุดเจ็ดใบ
สี่ ห้า หกและเจ็ดครับ
สองสามสี่ห้าหกและเจ็ดครับ
มีศูนย์มีหนึ่งมีสองโอ
เอาละครับ
เอาละครับ ลง เซบะครับ นี่
เข้าเดินครับจัว ใส่หนึ่งครับลงชินครับเปิดท็อปกองไว้ข้างล่างครับ
ไปข้างล่างไม่ต้องโชว์นะครับ แล้วก็ลงอีกตัวครับ
ชินครับ
อ้าวไว้อีกทีนะครับ
กองครับ ไว้ข้างบนเลย
อ่า
ผ่านเลยครับ
เข้า turn จั่วครับ เขามีสองจี้มารอแล้วว่ะ เอาละลงเซบะอีกตัวครับ แล้วก็ลงพี่กวางนะครับจำชื่อไม่ได้นะครับ เปิดสามครับ เมื่อลงมาตีครับ เปิดสามหยิบหนึ่งครับ แล้วก็ถ้าหยิบได้ต้องทิ้งมือหนึ่งครับ และนี่จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราไม่รู้จักนะครับ เพราะมันคือคนขับรถลักพาตัวนะ ผ่านแล้ว
ก็เดินครับจั่ว ลงครับ ลงครับผ่านเลย
เอาละครับ ครบสามแล้วครับ action จั่วมาครับ แล้วก็จ่ายสองครับ นี่ลงเซบะตัวนี้ครับ ลงมาจั่วหนึ่งก่อนครับ มีเทคเมื่อตีครับสามารถลาก
ครับผม
สี่หนึ่ง ลงมาเล่นแบบหัวตั้ง หรือลงมา raid ได้นะครับ แต่ในนี้ไม่มีอะไรเรา raid เลยครับ raid ใส่ตัวขึ้นไปครับ นี่ ตัวนี้ครับเซบะครับบอกว่า ใน turn ฝั่งตรงข้าม ถ้าตรงข้าม ถ้าฝั่งตรงข้ามจะเลือกเป้าเขานะครับ ด้วย เอฟเฟกต์ตัวละครหรือว่าอีเวนต์เนี่ย หรือ trigger เนี่ยจะต้องจ่ายเพิ่มหนึ่งนะครับ
ครับ
อ่า และแต่ก็ถ้าเข้า turn ฝ่ายนี้ได้จะต้องมันจะกด text main ได้ก็ต่อเมื่อมันผ่านไปแล้วหนึ่ง turn นะครับ มันสามารถยิง life ได้หนึ่งใบแล้วก็จั่วหนึ่งนะครับ
ครับผม
เอาละตีเลยครับ
เข้าเลยครับ
สี่พัน ใบบนครับ สวยๆ
เก็ตครับ
เรียบร้อยผ่านแล้วครับ ดูเหมือนจะไม่รอดยังไงไม่รู้
เข้าเทิร์นครับจบกันหนึ่งใบ ได้หนึ่งครับเลดชินครับขอดูมือหน่อยครับ ขอดูมือ
แน่นแน่น
อ่ะเอานี้แปะครับท็อปกองแบบหงาย แล้วก็จ่ายหนึ่งครับ
โดนสไนด์แน่เลย
ครับเลทเทคครับผมเปิดก่อน แล้วก็กดเทคครับ มีหนึ่งสองสามอิมแพคครับ
อ่า อิมแพ็ค
สไนด์ออกเลย
ไอเอือ
อ่ะเอาไปนี้ครับ
คัลเลอร์ครับขุดครับ
กดสองหนึ่ง
ฐานเราเยอะแล้วขุดนี่ดีกว่า ขุดอิมแคนนะครับ
แล้วก็กดตีเลยครับ สี่พัน
เข้ามาเลยครับ
นี่ครับ
เก็ตครับ
ครับพันเลย จึ๊บจึ๊บ
เอาแล้วได้เวลาแล้วครับ จั่วขึ้นมานะครับคมคม หนึ่งสองสามสี่คนของแลบมีสี่คนพอดีครับ ยิงเลยครับอย่าไปลบ สี่พัน ครับ เอพี
ครับผม
ลบไม่ใช่ สี่พัน เอ พี เดี๋ยวมันลบแล้ว สี่พัน power เออ
power
แล้วก็ใจหนึ่งครับ ลงเป็น พี่กวางครับเปิดสามหยิบหนึ่งครับ
ครับผม
หยิบตัวหยิบอันนี้แล้วกันครับแล้วก็ทิ้งครับ หยิบแล้วก็ทิ้งไปเลย
อืม
แล้วก็ ใจหนึ่ง เลดครับเลดทับตัวนี้เลย
ครับผม
เสื้อคลุมครับไม่ตกเป็นเป้าของอะไรเลยครับ ไม่สามารถเลือกเลือกได้ อ่าไม่ทันไม่สามารถถูกเลือกได้เมื่อเลดครับสามารถได้ความสามารถเมื่อลงแล้วก็เมื่อตีของตัวตัวนั้นครับอันนี้เมื่อลงมีจั่วหนึ่งครับ นี่เมื่อลงแล้วก็เมื่อตีครับ ตีเลยดีกว่า ตีครับสามารถลง สี่หนึ่ง หรือลง สี่หนึ่ง หมู่หัวตั้งหรือว่าเลดได้นะครับเลดเป็นตัวนี้ครับเลดนี้ขึ้นมา
ครับ
สามพันห้าร้อย ครับ
บล็อกครับ นี่สี่พัน
โอเค สี่พัน ครับ
เข้าเลยครับ
ใบล่างสุดเลยครับ
โบครับ
พันห้าร้อย ครับ
เข้าเลยครับ
ใบล่างสุดครับนี่ ต้องเปลี่ยนวิธีเล่นเฮ้ย
เก็ตครับ
จบเทิร์นครับหัวตั้งหมดแล้วครับปึ๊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 บ
เข้าเทิร์นครับจบกันหนึ่งใบ อืมฮึ
เอาแล้ว อันนี้นะครับเสื้อคลุมไม่ถูกชี้เป้าอันนี้ถ้าจะชี้เป้าต้องจ่ายเพิ่มหนึ่งนะครับ
เป็นหนึ่งครับ เลดชินครับ
เอาอีกแล้วหงายมือ
ขอดูมือหน่อย เอาสเปรย์แปะครับ
โอ้ คนเรา มันเปลืองรู้ไหมเนี่ย
ใจหนึ่งครับ ลงชินคนนี้ครับ เด็กคนนี้ครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งหงายท็อปกอง หรือถ้ามีไลท์หรือกองหงายอยู่ครับ ลากสองหนึ่งลงมาเล่นได้ครับเลือกลากครับสองหนึ่ง
อ่าครับ
โปรเทคเมนครับจุดหนึ่งที่หนึ่งครับ
จั่วหนึ่งก่อนอันนี้มันจั่วหนึ่งแต่ว่ามันเป็นการ์ดที่คว่ำอยู่นะครับก็เลยต้องทิ้งหนึ่งไปด้วย
ใช่ครับ ทิ้งครับ
เอาอีกรอบครับ
อ่าอีกรอบครับ จุดหนึ่งที่หนึ่งครับ
ทิ้ง
ทิ้งเลยครับ อืม ใจหนึ่งครับ เลดครับ
โอ้โห
ทีนึง
เอาสองใบเลยคราวนี้
เอาอันนี้ขึ้นไปแปะครับ
อืม เอาหมดเลย
กดเทคเมสครับ จนหนึ่งที่หนึ่งครับ
โอเค
ทิ้งเลย
สแปมชินมา control มือนะครับ
ตีเลยครับสี่พัน
เข้า
ใบนี้เลยครับ
สเปรย์ครับ
ไปครับแล้วก็อีกสี่พันครับ
เข้า
ใบนี้เลยครับ
ขอจั่วหน่อย เออ เดี๋ยวจะไม่ไหวเอานะครับ
ผ่านเลยครับ
เข้าเทิร์นจั่วครับ เอ็กตาดอครับ เอาละครับ ไม่ไหวจริงด้วยครับ เอาละบิก บิกนะครับ ชิปหายแล้วนะครับ โดนล็อกมือจนบิก อ่ะ มีอีกทีหนึ่งครับ
ครับ
กดเทคครับ จั่วหนึ่งก่อน ถ้า life ฝั่งตรงข้าม สาม หรือมากกว่า ยิงหนึ่ง life ครับ
เก็ตครับ
โอเค แต่เราได้พอดีครับ นี่ แล้วก็ใจหนึ่งครับ final ครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่ แล้วก็ใจสองครับ ลงตัวนี้จั่วหนึ่งครับ
ครับ
แล้วก็ ตีเลยครับ อันนี้ตี สามพันห้าครับ เดี๋ยวก่อน อย่าพึ่งครับ สแปมก่อน สแปมสี่หนึ่งก่อน มาเลท ครับผม
บอกครับ
สี่พันครับ
เข้าเลยครับ
ใบล่างครับ
จุดหนึ่ง
สี่พันอีกสักที
เข้าครับ
ใบล่างครับ
ไฟนอลครับ
ภายในห้าไม่เข้าแล้ว ผ่านแล้ว
เข้าเดินครับจุดหนึ่ง อึ๊บลุก
เอาละครับ เหลือไลท์เดียวแล้วครับฝั่งตรงข้าม
กดเทคเมนครับจุดหนึ่งที่หนึ่งครับ
พี่เฮสุเกะมาช่วยไม่ทันนะ
ใจหนึ่งครับลงชินครับเทคชินครับ
หงาย ปึ๊บ นั่นไง เอาแล้วกด
กดเทคเมนครับ
จั่วแล
จั่วฟรีครั้บ
ว ครบพอดีอยู่ดี โดนสไนป์
จริงเล่นผิดนะเนี่ยอ่า รีบจั่วไป ครับ ใจหนึ่งครับ เลดครับ
หงายไลท์
ดันขึ้นไป หงายไลท์หนึ่งใบครับ กดเทคเมนครับเป็น Impact
หนึ่ง
ใจหนึ่งครับ เลดชินครับ
โอ้โห
ขอดูมือเอาสเปรย์แปะครับ กดเทคเมนครับจนหนึ่งที่หนึ่ง
ตัวหนึ่ง
ทิ้งเลย อันนี้
อันนี้จะนายได้
สไนด์ครับ
เสื้อแตก
เอาไปนี้ออก
โอเค
สี่พันครับ
เหลืออีกสามเวฟ
สามเวฟครับ
หมดบอร์ดพอดี อ่ะเข้าก่อน
เอาไปจั่วออกครับ สี่พันครับ
อืม
สี่พันครับ
ก็ต้องน็อกไปตัว
ผ่านเลย
เอาละครับ จังหวะนี้ เคลียร์ไงก่อน อันนี้เราสเปรย์ได้ทีหนึ่ง แต่ถ้าเราสเปรย์เนี่ยเราแพ้แล้วนะ หรือว่าเราต้องเอานี้ขึ้นไปตีเพื่อสแปม เอ็กตาดอก่อนแล้วกันคิดไม่ออก
ครับผม
เอ็กตาดอก่อน ไม่น่าได้ใบนี้ ดันเลย ต้อง ดันเลย
ครับ
แล้วก็ใจหนึ่ง คุณชิชิบะครับ จัวหนึ่งครับ ยังไม่ได้ยิงแล้วล่ะตอนนี้
โอเค
final หรือเปล่า final
ไม่หมดมือไม่ไฟนอล
ไม่ได้ ไม่ต้องไฟ
โอเคครับ
สามพันตี เอาสี่หนึ่งลงมาเล่นครับ อันนี้ลงมาหัวตั้งชี้ตัวนี้บวกพัน
บอกครับ
แล้วก็อันนี้ตีบวกให้ติดเทค LABO ทั้งหมดบวกพันครับ ตัวนี้ก็จ่ายเป็นสี่พันเหมือนกัน
บอกครับ
แล้วก็อันนี้ครับ สี่พันครับ ห้าพันครับ
บอกครับ
โอเค ผ่านแล้ว
ต้องทำอะไรเอ็กตาดอเลย
อืม
เอ็กตาดอครับ ตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งที่หนึ่ง ทิ้งหนึ่งครับ
อืม
ใจหนึ่งครับ ชินครับ ทับไล่ ทับกอง ไม่ได้
ได้แค่นี้
ได้แค่นี้ครับตีเลย
บอกเลย
ผ่านเลยครับ
คนขับรถ เข้าเทิร์นจัว เอ็กตาดอ ไปอยู่ ก็ ตีเลยครับ บวกพัน
ครับผม
เรียบร้อย จบลงแล้วครับ เป็นชัยชนะของเซบะนัตสึกินะครับ มาไม่ตามนัดนะครับฝั่งนู้น
มีแต่ชิน
อ่าฮะ เดี๋ยวว่าเฮียสุเกะมาช่วยในไม่ทันแล้วกันในการ์ตูนนะครับโดน พี่ล่องหน จบไปนะครับ โอเค ใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เด็กลิสอยู่ท้ายคลิปนะครับ